สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับจะมาให้ความเห็นทางกฎหมายกรณีโรงเรียนสอนขับรถยนต์ นะครับรับเงินค่าจ้าง การฝึกสอน จากผู้ป่วยที่เป็น HIV หรือโรคเอดส์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปรากฏว่า ไม่ยอมสอนนะครับนะ โดยอ้างว่าอาจจะไม่สะดวกใจหรือว่ารังเกียจผู้ป่วยรายนี้นะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ยปัญหาทางกฎหมายก็คือว่าที่จะต้องตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า โรค HIV ไม่ใช่โรคต้องห้ามในการทำใบขับขี่ นะครับก็มีอยู่หลายโรคนะโรคสายตาโรคอะไรต่างๆโรคพาร์กินสันโรคอะไรลมชัก พิษสุราเรื้อรังยาเสพติดเรื้ออะไรต่างๆโรคที่มีผลกระทบต่อการขับขี่ นะครับ HIV ไม่ใช่โรคที่ต้องห้ามตามกฎหมายดังนั้นผู้ป่วย HIV จึงสามารถที่จะ เรียนขับรถเพื่อได้ใบอนุญาตขับขี่ได้ นะครับนะไม่ใช่ข้ออ้างในการที่จะไม่สอน นะขับรถให้กับผู้ป่วยรายนี้นะครับนะ โดยอ้างเหตุผลสารพัดไม่สะดวกรังเกียจอะไรต่างๆนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องทางออกคือการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการผิดสัญญาจ้างทำของเพราะการจ้างขับรถคือจ้างทำของเมื่อ เซ็นสัญญาแล้วรับเงินรับทองไปแล้ว นะแต่ ไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญาก็ถือว่าผิดสัญญาก็สามารถเรียกค่าเสียหายได้ถ้าได้รับความเสียหายอะไรบ้างก็เรียกได้หมดครับ ร้องสคบก็ได้กรณีนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภค อันสุดท้ายหน่วยงานไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งทางบกหรือหน่วยงานไหนที่อนุญาต ให้เปิดโรงเรียนสอนขับรถนะก็อาจจะพักใบอนุญาตเพิกถอนใบอนุญาต นะครับได้นะครับลองไป ช่วยกันแก้ปัญหานะครับผู้ป่วย HIV นั้น นะครับไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ ทุกคน นะครับอย่าไปรังเกียจคนที่เป็น HIV ครับ